สิ่งที่จะช่วยเยียวยาคนที่เล่าเรื่องหรือคนที่กำลังรู้สึกแย่ได้อยู่นั้นนะนั่นก็คือการฟังและอยู่ตรงนั้น วิธีการเข้าใจแบบที่ไม่กระโดดลงไปเศร้าไปกับเขามากๆ หรือไม่กระโดดลงไปโกรธร่วมกันกับเขาเนี่ยนะคะ ก็ฟองน้ำนกแก้วกับลูกหมาจะเป็นตัวช่วยในการจำเทคนิคเรื่องการฟังของพวกเรา ถ้าทุกคนมีฟองน้ำนกแก้วลูกหมาในตัวและเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ น่าจะทำให้การปะทะกันหรือการพูดคุยกันแบบ ที่ตัดสินกันเนี่ยมันลดลง
เดี๋ยวก็อยากจะชวนให้ได้ไปทำงานใช้ทำงานจริงๆเนาะในฐานะพวกเราที่เป็นครูนักสื่อสารนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พวกเรามาในนามของครูแกนนำนักสื่อสารค่ะ การสาธิตฟังอย่างเข้าใจค่ะ
ก็มาบ่นว่าแบบการคัดกรองเนี่ยมันโปร่งใสจริงไหมนี่จ๋าก็เซ็นให้ไปหลายคนนะแต่เห็นก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างอะไม่รู้จะทำยังไงดีตอนนี้ค่ะ
อื ม แล้วผู้นำจ๋าได้สอบถามเขาย้อนกลับไปไหมครับว่าที่เขาบอกว่าไม่โปร่งใสเนี่ยขั้นตอนในการเขาที่กรอกครับเขาได้กรอกอะไรไปครบบ้างเงินของรายได้ครอบครัวต้องเท่านี้นะครับภาระพึ่งพิงที่บ้านมีหรือเปล่าให้กรอกตามความจริงและข้อมูลที่สำคัญนะครับผู้ใหญ่บ้านจ๋าและผู้ใหญ่บ้านน้ำหวานนะครับข้อมูลต้องเป็นจริงต้องเป็นปัจจุบันซึ่งมันจะช่วยให้ระบบนะครับเป็นทำตามระบบแล้วก็คัดกรองออกมาอย่างถูกต้อง
เดี๋ยวจะต้องไปลองอ่านเกณฑ์เพื่อมาคุยกับเขาดูอีกทีนะเขาจะได้เข้าใจว่าบางทีที่เขาไม่ได้คัดกรองไม่ได้เป็นเพราะว่ามันไม่ยุติธรรมมันไม่โปร่งใสแต่ว่าข้อมูลที่เขาได้เขียนไปมันอาจจะยังไม่ตรงตามเกณฑ์ที่เขากำหนดมันอาจจะ
อืม ใช่ครับ
เลยไม่มีประสบการณ์ก็เลยอยากจะมาถามครูเคิร์กว่าครูเคิร์กพอจะมีแนวทางหรือว่าความ ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับปัญหาตรงนี้ไหมหรือว่าเป็นแนวทางที่ครูเคิร์กเคยเจอมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกไม่สบายใจแล้วก็อยากให้เด็กคนนี้ค่ะได้ทำงานได้แบบเรียนต่อหรือว่ามีอนาคตที่ดีอะค่ะในด้านการศึกษา
อืม อ๋อครับ
คือน่าจะเกิดจากอะไรอะคะเราพอจะทราบเบื้องต้นไหมคะ
อืม ครับคือเขาไปคบ ไปเพื่อนที่เขาเป็นเพื่อนที่ต่างวัยที่เป็นรุ่นพี่ที่อายุมากกว่าครับแล้วเขาก็น่าจะถูกรุ่นพี่แบบชักชวนแล้วก็แบบให้ลองทำสิ่งที่ไม่ดีอะครับ
อืม อืม
ประสานงานไปทีนึงว่าต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
แล้วหลานฉันน่าจะได้ไหมน่าจะได้ตรงนี้ไหม
อ๋อถ้ารายได้ของผู้ปกครองยังแบบมีไม่เยอะอย่างที่คุณยายเล่าให้ฟังเนี่ยเนาะก็มีโอกาสลุ้นแต่ว่าก็ต้องทำใจนะคะว่าบางทีเราคัดกรองไปตามที่คุณยายกรอกให้เป๊ะเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาลองเช็คแล้วมันไม่ผ่านเกณฑ์โรงเรียนก็จะดูทุนอื่นให้อีกครั้งหนึ่งค่ะส่วน
อืม ขอบคุณมากเลยคุณครูฝากหลานฉันด้วยนะ
ค่ะ
ถ้า
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ถ้าหลานฉันไม่ได้เงินตรงเนี้ยกลัวจะส่งเรียนต่อไม่ไหว
อ๋อ ค่ะค่ะ
นักเรียนห้องของครูฝันกับครูวันนะคะ ปรากฏว่านักเรียนมีปัญหาในเรื่องของทุนทรัพย์แล้วก็ มีปัญหาหลายอย่างเลยเดี๋ยวให้คุณครูวันเล่านะคะ
ค่ะก็ เป็นเด็กผู้หญิงค่ะอยู่ม.1ค่ะครูมดก็คือครอบครัวแตกแยกค่ะเด็กต้องอยู่กับคุณยายซึ่งคุณยายก็คือแก่แล้วแล้วก็ไปโรงเรียนก็ขาดเรียนบ่อยเนื่องจากต้องไปรถรับส่งโรงเรียนต้องเดินทางออกมาขึ้นรถรับส่งประมาณ300เมตรซึ่งเด็กก็ตื่นทันบ้างไม่ทันบ้างเนื่องจากเขาต้องช่วยเหลือเบื้องต้นช่วยคุณยายทำกับข้าวเพราะคุณยายก็อายุมากแล้วค่ะแล้วก็ขาดคนดูแลสภาพแวดล้อมก็ไม่ค่อยเหมาะสม แล้วก็สภาพบ้านก็ตรงบริเวณห้องน้ำอะค่ะก็ยังกั้นไม่เรียบร้อยฉาบปูนก็ไม่ได้ฉาบค่ะแล้วก็ตรงหลังคาก็มีรอยรั่วด้วยค่ะแล้วก็สภาพบ้านไฟบางดวงก็ไม่ติดก็คือน่าสงสารมากค่ะเคสนี้ค่ะ
เป็นตัวแทนจากพม.นะครับในเขตพื้นที่ที่ว่าอยากจะถามโรงเรียนว่าทำไมเวลามีทุนมีอะไรต่างๆทำไมไม่เคยมาหาเรามาถามเราบ้าง หรือว่าเราจะช่วยกันแก้ไขได้อย่างไรเราจะหาวิธียังไงที่เราจะ เข้าหากันได้มากกว่านี้นะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ประสานงานกับท่าน ทางโรงเรียนไม่ได้เริ่มต้นประสานกับท่านโดยตรงตั้งแต่แรก เราก็เลยอาจจะ ไม่กล้าไปเกรงใจอะไรเงี้ยคุณครูรับตรงๆเลยว่าเออไม่กล้าเข้าไปหาอะไรเงี้ยแต่เมื่อท่านให้โอกาสได้เปิดได้ถามมาแบบนี้เออมีแบบนี้แบบนี้มา ทีนี้คุณครูก็ สบายใจละอยากไปปรึกษาท่านแล้วก็อยากให้ท่านช่วยเด็กๆของเรานะคะ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับพวกเราในทีมนักศึกษานะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับคนดูทุกท่านติดตามครูแกนนำนักสื่อสาร
ค่ะ
ทุนเสมอภาค
<chuckles> แล้วก็กสศ X Black Box ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ